Welcome back TK Studio วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งอนาคตที่การออกแบบระดับซูเปอร์คาร์ได้ถูกยกมาสู่ท้องฟ้า นี่คือ Ferrari AeroCopter F เจ็ดสิบห้า เฮลิคอปเตอร์คอนเซปต์สุดล้ำที่ถูกจินตนาการและพัฒนาในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อตอบโจทย์ความหรูหราความเร็ว และสมรรถนะที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน หลายคนอาจสงสัยว่านี่มันคือเฮลิคอปเตอร์ของประเทศไหน คำตอบคือมันถูกออกแบบโดย Ferrari ซึ่งเป็นบริษัทจากอิตาลีแต่เวอร์ชันที่ถูกรีวิวในวันนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อการทดสอบในตลาดอเมริกา โดยใช้เทคโนโลยีการบินล่าสุดของสหรัฐอเมริกา ผสมผสานกับดีไซน์และเอกลักษณ์ของ Ferrari Ferrari AeroCopter F เจ็ดสิบห้า ถูกออกแบบมาให้มีรูปร่างที่โฉบเฉี่ยวดุดัน ตัวเครื่องดูคล้ายการผสมผสานระหว่างเฮลิคอปเตอร์สมัยใหม่กับรถซูเปอร์คาร์ระดับโลก เส้นสายคมกริบกระจกคอกพิทที่โค้งมนคล้ายกับกระจกหน้ารถสปอร์ต และสีสันที่โดดเด่นอย่างสีแดงเพลิงอันเป็นสัญลักษณ์ของ Ferrari ทั้งหมดนี้ทำให้ เอฟ เจ็ดสิบห้า ดูไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป แต่เหมือนยานพาหนะจากภาพยนตร์ไซไฟที่หลุดออกมาสู่โลกจริง สมรรถนะของ เอฟ เจ็ดสิบห้า เป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสนใจที่สุด ขุมพลังที่อยู่ภายในคือระบบเทอร์โบแฟนเจ็ตรุ่นใหม่ที่สามารถปรับโหมดการทำงานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน หมายความว่าเจ้านี่สามารถขึ้นลงแบบเฮลิคอปเตอร์ แต่ก็สามารถเร่งความเร็วไปข้างหน้าเหมือนเครื่องบินเจ็ตได้ ความเร็วสูงสุดที่ Ferrari เคลมไว้คือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าการบินของเฮลิคอปเตอร์รุ่นท็อปหลายเท่า และยังสามารถบินในระดับความสูงมากกว่า เก้าพัน เมตร ทำให้มันกลายเป็นยานพาหนะที่เชื่อมโลกของเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ด้านความปลอดภัย เอฟ เจ็ดสิบห้า มาพร้อมระบบ เอ ไอ ควบคุมการบินอัตโนมัติสามารถช่วยนักบินในการรักษาเสถียรภาพแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย ระบบตรวจจับเรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเลี่ยงการชนกับวัตถุและอากาศยานอื่น นอกจากนี้ยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติและระบบฉุกเฉินที่สามารถปล่อยแคปซูลนักบินออกมาได้หากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง เมื่อพูดถึงการออกแบบภายใน Ferrari ไม่ทำให้ผิดหวังห้องนักบินของ เอฟ เจ็ดสิบห้า ใช้แรงบันดาลใจจากคอกพิทรถแข่งฟอร์มูล่าหนึ่งเบาะนั่งทำจากคาร์บอนไฟเบอร์และหนังอัลกันตาราคุณภาพสูงแผงควบคุมทั้งหมดเป็นแบบดิจิทัลทัชสกรีน พร้อมระบบ เอช ยู ดี ที่ฉายข้อมูลการบินขึ้นบนกระจกหน้า ทำให้นักบินไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้าเลยแม้แต่วินาทีเดียว ความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูงถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันในยานพาหนะล้ำอนาคตลำนี้ Ferrari AeroCopter F เจ็ดสิบห้า ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการทหารเพียงอย่างเดียว แต่ Ferrari ตั้งใจให้มันเป็นยานพาหนะไฮบริดที่สามารถใช้งานได้ทั้งภาครัฐและเอกชน ตัวอย่างเช่นมหาเศรษฐีในอเมริกาที่ต้องการการเดินทางรวดเร็วจากนิวยอร์กไปวอชิงตันดีซี สามารถใช้ เอฟ เจ็ดสิบห้า เพื่อย่นเวลาเดินทางจาก สี่ ชั่วโมงเหลือเพียงไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากนี้ยังถูกออกแบบมาให้สามารถใช้ในภารกิจพิเศษ เช่นการขนส่งผู้ป่วยการกู้ภัยในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวเหนือเมืองใหญ่ในสหรัฐ ราคาของ Ferrari AeroCopter F เจ็ดสิบห้า ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความฮือฮา ในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นพื้นฐานที่ Ferrari วางแผนเปิดตลาดในอเมริกามีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเทียบเท่ากับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวขนาดเล็กหนึ่งลำ และหากเป็นรุ่นพิเศษที่ปรับแต่งสีสัน วัสดุและเพิ่มเทคโนโลยีขั้นสูงราคาสามารถพุ่งขึ้นไปเกิน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ไม่ยากสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า เอฟ เจ็ดสิบห้า ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทุกคนแต่เพื่อคนกลุ่มเล็กๆที่ต้องการแสดงออกถึงความหรูหราและอำนาจเหนือใครบนท้องฟ้า ในด้านประสิทธิภาพเชื้อเพลิง เอฟ เจ็ดสิบห้า ใช้ระบบไฮบริดที่รวมพลังงานไฟฟ้าเข้ากับเชื้อเพลิงการบินแบบใหม่ทำให้สามารถลดการปล่อยคาร์บอนได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นปกติ นี่ถือเป็นการตอบโจทย์ของโลกยุคใหม่ที่กำลังมุ่งสู่การเดินทางที่ยั่งยืน Ferrari ภูมิใจนำเสนอว่า เอฟ เจ็ดสิบห้า คือสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างความเร็ว ความหรูหราและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม หลายคนอาจสงสัยว่าเจ้า เอฟ เจ็ดสิบห้า จะถูกใช้งานจริงในอเมริกาได้อย่างไร คำตอบคือ Ferrari ได้ร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีการบินของสหรัฐในการทดสอบต้นแบบ เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้านี่สามารถบินได้อย่างปลอดภัยและผ่านมาตรฐานการบินของ เอฟ เอ เอ โดยในปี สองพันยี่สิบหก มีข่าวลือว่ามหาเศรษฐีหลายคนในซิลิคอนวัลเลย์ได้สั่งจองรุ่นทดลองใช้งานแล้วด้วย Ferrari AeroCopter F เจ็ดสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่เส้นแบ่งระหว่างรถสปอร์ต เครื่องบิน และเฮลิคอปเตอร์ถูกกลบหายไปกลายเป็นการเดินทางที่ไร้ขีดจำกัด หากคุณคือคนที่ชื่นชอบความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เอฟ เจ็ดสิบห้า จะเป็นความฝันที่ใกล้เคียงความจริงที่สุด สุดท้ายนี้หากถามว่าคุ้มค่าหรือไม่กับ